hino สิงห์ไฮเทคครับท่านผู้ชม ครับก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มอุดรดั้มซิ่งนะครับผม ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับผม พามาดูหน้างานที่เท10 ล้อครับท่านผู้ชม มีแต่10 ล้อล้วนๆเลยนะครับ เป็นงานถมที่ครับผม เนื้อที่ก็ เป็นดินตับม้าครับผมนี่ ดินตัวนี้นี่ค่อนข้างจะถมที่ออกง่ายครับ ไปแล้วครับผม FM 2K สายบันเทิง โอ้มีแต่ hino ครับผม งาน10 ล้อล้วนๆครับ โอ้
ฝากอันนี้ไว้เสียแน่นะครับ
โอ้ถอยอัดกองเลยครับผม อ๋อมีตีท้ายครับผม <laughs> แฝดสองโอ้10 ล้อก็แฝดสองครับผม นี่ ด้านหลังครับโอ้ทำไมภาพมันไม่ชัดเนาะนี่ ร็อกกี้ โอ้น่าจะ24ครับถ้าเครื่องเดิมๆนะ ถ้าไม่ยกเครื่องใหม่นี่ ก็น่าจะเป็น24ครับเครื่องของเขานะครับผม โอ้มีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยครับผมน่าจะ6 นิ้วครับนี่ โอ้ แก้มเสียแล้วครับผมแก้มหายข้างหนึ่งครับผม เป็นหน้างานดำที่เทครับผม อยู่ติดกับ ถนนมิตรภาพเลยนะครับ ขาเข้าอุดรนะครับ เส้นอุดรขอนแก่นครับผม อยู่ฝั่งขาเข้านะครับ โอ้แดดค่อนข้างจะแรงครับท่านผู้ชม เทอัดกลองครับผม รถไถนี่ค่อยดันง่ายครับ แหมไม่มีช็อตเด็ดให้ดูเลยนะครับ อีซูซุร็อกกี้นี่ถ้าทำสวยๆนี่โอ้ ยังฮิตยังนิยมเลยนะครับผม เหมือนคล้ายๆกับพี่หลงฟูโซ่ครับ เจ้าร็อกกี้นี่ โอ้คันนี้แคสซีใหญ่ครับผม เดี๋ยวรอดู คันต่อไปครับได้ยินว่าวิ่งอยู่ประมาณ8คันนะครับ มาแล้วครับผม ฟูโซ่ครับ เอ๊ะคันนี้โบไหมผมจำไม่ได้ครับผม อ๋อน่าจะไม่โบครับ FN 527ครับผม พี่หลงฟูโซ่ครับ ว้า ท่อ หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้ แดดค่อนข้างจะแรงครับท่านผู้ชม โซเฟอร์ซิ่งแหม <laughs> ดูฝั่งนี้ครับผม มาดูครับว่าพี่หลงนี่จะยกล้อไหมนะครับ เอา <laughs> ดับซะแล้ว โอ้ hino เมกาครับ โอ้มาอย่างแรงเลยครับผม อาจจะย้อนแสงครับผม โอ้ ยูโร2ครับ โอ้นิ่มๆเลยครับนี่กับ รถรุ่นใหม่นะครับ hino เมกาสมอทองครับตอนนี้ตัวนี้นะครับผม เอ๊ะกี่แรงม้าเนาะนี่24หรือเปล่า ไม่รู้ไม่ทราบ <laughs> ยูโร2ครับผม มาต่อกันด้วยรถไถครับผม คูโบต้า L47 ครับ โอ้ ฝั่งนั้นแท็กเตอร์ครับนี่ โอ้ ขนไปไหนเนาะนี่ แท็กเตอร์ครับอาจจะส่องไกลนิดนึงครับผม กลับมาดูฝั่งรถไถครับผม โอ้ดันง่ายอยู่นะครับเป็นดินตับม้าครับผม ดินตัวนี้นี่ค่อนข้างจะถมที่ออกดีครับ โอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ